สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำรายการพี่ก้อง
เรามาพบกับรายการนะครับมเกริกพบศิษย์เก่า
ค่ะ มอเกิดเพื่อนเก่าโอ้วันนี้ออกนอกสถานที่อีกแล้ว
เราอยู่กับนี่นะครับครัวเรือนไทยครับ
ใช่แล้วเราจะมาคุยกับศิษย์เก่าคนไหน สวยขนาดไหน เดี๋ยวเราไปรับชมกันค่ะ ไปค่ะเอาตีกลองแป๊บเลยตีคล้องเอาเลยใครหน่อย สวัสดีค่ะ วันนี้เราขึ้นมาที่ไหนนะ เรือนไทยแจ้งวัฒนะนะคะวันนี้เรามาทำอะไรก็เราจะมาพบกับศิษย์เก่าคนเก่งของเรานะคะ
เรือนไทยแจ้งวัฒนะ ใช่แล้ว
คือใครนะคะ
คุณสรัญรัตน์เจนจาคะครับ
ค่ะแล้วเราจะรู้ว่าวันนี้เรามาทำอะไรที่นี่ที่นี่มีอะไรน่าสนใจหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาคุยกับเจ้าของเรื่องดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอให้แนะนำตัวอีกทีนะคะ
ค่ะหลีนะคะสรัลรัศมิ์ เจนจาคะค่ะ ตอนนี้นะคะธุรกิจ ของเราก็มีบริษัทเรือนไทยแจ้งวัฒนะนะคะรับสร้างบ้านเรือนไทยนะคะเป็นไม้สักทอง
อืม ค่ะ
นะคะรับสร้างบ้านทั่วประเทศนะคะแล้วก็ ตอนนี้ ที่เพิ่มมาจากบ้านเรือนไทยตรงเรือนไทยแจ้งวัฒนะเราก็จะตอนนี้มีธุรกิจร้านอาหารชื่อครัวเรือนไทยค่ะก็เปิดมาได้ปีกว่าๆแล้วค่ะ
ค่ะ ครัวเรือนไทย ที่นี่เหมือนกันใช่ไหมคะ
ค่ะที่นี่เลยค่ะค่ะ
เรือนไทยแจ้งวัฒนะเนี่ยมีทำอะไรบ้างคะมีร้านอาหารมีจัดเนี่ยเห็นว่ามีจัด wedding ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะมีจัด wedding ด้วยนะคะก็เป็นธุรกิจร้านอาหารแล้วก็จัดเลี้ยงจัดงานแต่งครบวงจรนะคะเราก็มีเป็นแพ็กเกจให้ลูกค้าเลยอะค่ะเกี่ยวกับงานแต่งงานเลี้ยงอะไรพวก
ครบวงจรเลย
ค่ะ
วงจร
ค่ะ
มาง่ายด้วยค่ะสะดวกรถไฟฟ้าอยู่นี้เลยค่ะ
ค่ะรถไฟฟ้าอยู่ด้านหน้าร้านเลยนะคะแล้วก็ที่จอดรถก็กว่า100คันในพื้นที่โครงการค่ะ
โอเคค่ะทีนี้เรามาเข้าเรื่องว่าศิษย์เก่าของเราเนาะศิษย์เก่าของเราตอนนี้คุณหลีเรียนสาขาอะไร
อ๋อเรียนสาขาการจัดการค่ะก็ ทั้งปริญญาตรีปริญญาโทเลยเรียนที่เกริก
เรียนที่เกิกเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ปอตรีเรียนการจัดการ
ค่ะปโทก็บริหารการจัดการองค์กรค่ะ
อืม
ทีนี้ผมอยากทราบว่าทำไมคุณหลีถึงตัดสินใจเลือกมาเรียนที่ม.เกริกของเราครับ
ค่ะก็ เหตุผลที่หนึ่งก็คือม.เกริกเนี่ยสามารถจะเรียนเหมาะสำหรับผู้ที่ทำธุรกิจ
อืม
นะคะทำธุรกิจหรือว่าเป็นอยากเรียนหาความรู้เพิ่มจาก ที่เดิมที่มีอยู่แล้วนะคะเพราะว่ามันเรียนเสาร์อาทิตย์เนาะ
ค่ะ
เรียนเสาร์อาทิตย์นี่ก็เหมาะกับคนที่ทำงานนะคะทำงานอาจจะจันทร์ถึงศุกร์ทำงาน
อืม
เสาร์อาทิตย์เราก็มีเวลาก็ไปหาความรู้เพิ่มเติมได้แล้วก็อย่างเกริกเนี่ยอยู่ใกล้บ้านด้วยค่ะก็
อืม อ่าใช่ใกล้ใกล้เรือนไทย
ใช่
ใช่ใช่
ก็สามารถแบ่งเวลาได้เนาะ
ใช่ค่ะ
ทำงานแล้วก็ไปเรียนได้ครับ
อืม
ใช่ใช่
แล้ว คุณหลีเรียนปอโทกับปอตรีเนี่ยต่างกันไหมคะตอนเรียนนี่เรียนภาคเสาร์อาทิตย์ทั้งตรีทั้งโทเลยไหมคะ
ใช่ใช่
อืมแล้วมีความแตกต่างกันไหมคะตรีกับโท
ค่ะก็ ถ้าตรีนี่ก็จะเรียนสบายๆกว่านะคะก็เหมือนกับก็ไม่ต้องทำ thesis ไม่ต้องทำอะไรอย่างนี้
อ๋อ
<laughs> นะคะโทนี่ก็จะเข้มข้นกว่านะคะก็มีการทำ paperwork เยอะนิดนึงค่ะแต่ว่าก็ดีค่ะก็ได้ความรู้เพิ่มขึ้นอีก นะคะ
อืมแล้วอาจารย์ผู้สอนเป็นไงบ้างคะลองแอบเมาส์อาจารย์ผู้สอนให้หนูนิดนึงนะ
ค่ะ ดีค่ะ อาจารย์ผู้สอนก็ดีค่ะก็ให้ความช่วยเหลือนักศึกษาดีนะคะอย่างเขาก็จะเข้าใจคนที่ทำธุรกิจเนาะก็อาจจะไม่มีเวลาไปอ่านหนังสือหรือทำอะไรเยอะเหมือนพวกเด็กๆนะคะก็ถ้ามีอะไรไม่เข้าใจหรือว่าอยากจะ สอบถามอะไรก่อนสอบอะไรเงี้ยอาจารย์เขาก็ให้ เวลากับลูกศิษย์ดีนะคะแล้วก็ค่ะค่ะเป็นที่ปรึกษาที่ดีและอาจารย์ก็มีความรู้ความสามารถนะคะที่จะมาถ่ายทอดให้ลูกศิษย์ได้ค่ะ
อืมให้คำปรึกษาเราได้ดี ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ผมอยากทราบว่าคุณหลีได้รับข้อมูลมาจากไหนครับว่า จะมาเรียนที่ม.เกริกเนี่ยครับ ดูจากเว็บไซต์หรือว่ามีคนแนะนำอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
ก็ มีคนแนะนำค่ะก็อาจจะคนที่เรียนเคยเรียนมาก่อนแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็รู้จักกันก็ชวนกันมาเรียนค่ะ
คุณหลีเนี่ยจัดการยังไงในการเรียนกับการบริหารงานที่เนี่ยค่ะ
อืมค่ะ
แบ่งเวลายังไงลองช่วยแบบแนะนำน้องๆหรือแนะนำคนที่กำลังจะคิดจะเรียนนะคะ
ค่ะก็เราก็ แบ่งเวลาก็อย่างที่บอกว่ามอเกริกเนี่ยเอื้อกับคนที่ทำธุรกิจอยู่แล้วนะคะหรือว่าทำงานบริษัทอะไรอย่างนี้ก็เขาจะเรียนเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะอย่างปตรีเนี่ยอาจจะทั้งเสาร์ทั้งอาทิตย์แต่ว่าปโทนี่ก็แค่วันอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ค่ะ อื ม
น่าจะจัดเวลาได้ไม่ยากนะคะเพราะว่าวันเสาร์อาทิตย์นี่ก็เป็นวันที่เราพักผ่อนอยู่แล้วนะคะนอกจาก
อืม
ถ้าเรา มีธุระอะไรจริงๆก็บางอาทิตย์เราอาจจะไม่เข้าหรือว่าจะไปตามงานที่หลังก็ได้นะคะมันก็ไม่ต้องซีเรียสว่าเราต้องไปเรียนทุกครั้งที่อาจารย์สอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็
อืม แล้วก็ตามเก็บทีหลังได้อาจารย์ก็ยัง
ใช่ใช่
เมตตาเรา
ใช่ค่ะถ้ามีธุระจริงๆก็ ไม่ต้องมาในอาทิตย์นั้นเราก็สามารถจะ follow up ได้ค่ะ
ก็เพราะว่าเราเรียนเสาร์อาทิตย์เนาะวันธรรมดาเราก็ทำงานเสาร์อาทิตย์เราก็มีเวลาว่างออกไปเรียน
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ใช้เวลาไม่นานนะคะ
อืม
ค่ะก็แล้วมันจะมีบางส่วนที่สมมติเราทำธุรกิจอยู่แล้วเนี่ยมอเกริกเขาจะมีเครดิตให้เราด้วย
อื
นะคะค่ะก็จะมีเหมือนกับว่า
ม
เราเป็นคนที่ทำธุรกิจเนี่ยอย่างไปเรียนปตรีเนี่ยเขาก็จะมีเหมือนกับมีหน่วยกิตพิเศษเพิ่มให้ก็เราก็สามารถจะจบได้เร็วขึ้นอะไรอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ก็คือเหมือนพอมีธุรกิจก็จะมีการเทียบโอนบางวิชาที่ไม่ต้องเรียนก็ได้อ๋อสำหรับนักธุรกิจดีมากดีมากค่ะ
ค่ะ ใช่ ค่ะด้วยค่ะ ค่ะค่ะก็ดีสำหรับคนที่ทำธุรกิจนะคะแล้วก็อยากจะ เรียนรู้เพิ่มเติมแล้วก็ได้ปริญญาตรงนี้ค่ะก็น่าจะเป็นอะไรที่เป็นโอกาสที่ดีนะคะค่ะ
เดี๋ยวเราไปชมอาณาจักรข้างล่างกันดีกว่าว่าขอเรียกเป็นอาณาจักรเลยละกันเพราะว่ายิ่งใหญ่เหลือเกินนะคะก็เดี๋ยวเราไปเดินคุยกันสบายๆอยากให้คุณหลีแนะนำว่าที่นี่มีอะไรบ้างเราจะได้เห็นเป็นภาพ
ค่ะ โอ้ ไม่ ไม่ค่ะ
มองเป็นภาพทุกคนได้ใช่ค่ะโอเคค่ะ
ค่ะยินดีค่ะค่ะ
โอเคตอนนี้ก็มาถึงอาณาจักร
ใช่แล้ว
เมื่อกี้ที่เราพูดไว้ว่าอาณาจักรเรือนไทยไม้สักทองที่คุณหลีพูดไว้เมื่อกี้นะคะ
ค่ะ
อ่ะตรงนี้คือบริเวณนี้เอาไว้ทำอะไรบ้างคะ
อยู่ ข้างหลัง
สวยมาก
ค่ะอันนี้ก็เป็นหนึ่งในธุรกิจของบริษัทเรือนไทยแจ้งวัฒนะตอน
ของเรานี่เอง
ค่ะ
นี้นะคะนอกจากธุรกิจอาหารแล้วนะคะเราก็ยังมีธุรกิจรับจัดงานแต่งด้วยนะคะ
อืมค่ะ
อย่างธุรกิจรับจัดงานแต่งเนี่ยเราจะทำไว้เป็นโมเดลธุรกิจสำหรับลูกค้าที่ซื้อบ้าน
อ๋อ
นะคะซื้อบ้านไม้สักเนี่ยเราก็จะโชว์ว่านอกจากซื้อไปพักอาศัยแล้วนะคะเป็นเรือนไทยไม้สักทองซึ่งแบบทรงคุณค่านะทั้ง
ครับ
ปัจจุบันแล้วก็ในอนาคตนะคะเราก็ยังสามารถ ใช้เรือนไทยเนี่ยมาทำธุรกิจจัดงานแต่งได้ด้วยนะคะนอกจากการพักอาศัยนะคะ
ครับ ครับ
ก็คือระวังโมเดลให้ลูกค้าด้วย
ก็อันนี้ ใช่ใช่ค่ะก็เพราะเราทำธุรกิจรับจัดงานแต่งอยู่แล้วในอีกที่หนึ่ง
ดีจังเลย อืม
ชื่อวิภาวดีพาเลสนะคะอยู่ตรง
วิภาวดีพาเลส
ถนนวิภาวดีนะคะแต่อันนั้นจะเป็นสเกลใหญ่นะคะแต่อันนี้เนี่ยจะเป็นสเกลแบบว่า
อ่า
minimal
เล็กๆ
minimal นะคะการแต่งแบบอบอุ่น 50 คน
น่ารักน่ารัก ครับ
แต่ว่าที่เนี่ย maximum นี่ก็ยังได้ประมาณ 250นะคะ
โอ
ก็เยอะอ้ยู่นะ
เพราะเราก็ยังใหญ่อยู่แต่ว่าเราเริ่มจากสเกล 50 คนก่อนที่นี่นะคะ
50 คน
แล้วก็ส่วนพิธีสงฆ์นี่จะอยู่ด้านล่างนะคะเวลามีงานนี่เราก็จะจัดพิธีสงฆ์ด้วยนะคะ
ก็คือทั้งหมดนี้ก็คือทางบ้านเรือนไทยใช่ไหมคะจัดให้หมดเลย
ค่ะ ก็จะเราจะจัดให้หมดค่ะก็เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็มาแต่ตัว
มาแต่ตัว
ค่ะแค่นั้น
เอาเสื้อผ้ามาเลยดีค่ะ
ค่ะเสื้อผ้า ถ้ายังไม่มีชุดสวยๆเราก็
โอ้โห
แต่ต้องมี
มาเป็น
มี
คู่ก่อน
แพ็กเกจ
contact
ต้องมีคู่ก่อน
เลย
ใช่ก็หาเจ้าบ่าวหรือเจ้าสาว
อาจจะ
ใช่ใช่ใช่
มาอย่างเดียวก็พอที่เหลือเราจัดการให้หมดได้
นี่แหละเดี๋ยวที่นี่จัดการให้หมดค่ะ
ใช่ก็มีห้องอันนี้อาจจะเป็นพิธีแบบยกน้ำชาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อพิธียกน้ำชาสู่ขอ
ค่ะยกน้ำชาสู่ขอค่ะคุยกับญาติผู้ใหญ่แล้วก็มีห้องให้นะคะแล้วก็ตรงอันนี้หลังจากเสร็จแล้วพิธี
ก็ได้
สู่ขออะไรเสร็จเราก็จะมารดน้ำนะคะก็จะมีพิธีรดน้ำสังด้านหลัง
ค่ะ อื ม สั่งตรง
นะคะก็จะมีตั่งพิธีดอกไม้สวยงาม อะไรให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ตลอดพิธีนี้ก็จะมีนายพิธี
ค่ะ อืม
ระดับอนุศาสตร์ดูแลนะคะนายพิธีเราก็จะเป็นระดับอนุศาสตร์ขึ้นทั้งนั้นนะ
บริเวณนี้นี่นั่งได้ประมาณกี่ท่านนะคะ
ค่ะ ถ้าข้างบนเนี้ยอาจจะไม่เยอะค่ะอาจจะได้สัก20-30ท่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ก็คือแบบว่าเป็นญาติสนิทมิตรสหายที่ขึ้นมา
ใช่ใช่ค่ะจะเป็นผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนแต่ด้านล่างเนี่ยตั้งแต่เช้าเราก็จะมี
เป็นพยานรัก ค่ะ
ชากาแฟข้าวต้มอะไรอย่างนี้บริการอยู่ด้านล่างนะคะก็แขกบางส่วนก็จะนั่งรอข้างล่างนะคะ
ตอนนี้เราก็ลงมาข้างล่างแล้วซึ่งว่าใหญ่
ค่ะ
ครับ
มากดูความยิ่งใหญ่อลังการของบ้าน
อันนี้ก็จะเป็นส่วนของร้านอาหารครัวเรือนไทยนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ่ะเดี๋ยวเดินชมได้เลยค่ะว่า
ค่ะ
ภายใน ร้านอาหารโซนของร้านอาหารเป็นไงบ้าง
ค่ะ เชิญค่ะ ก็จะเป็นโซนร้านอาหารนะคะ
อ่า
ใช่
ครับ
ค่ะก็จะรับลูกค้า walk in ตั้งแต่ 11 โมงจนถึง 4 ทุ่ม
ครับ
ค่ะ
นะคะค่ะ
มี
ค่ะ
วงดนตรีด้วย
ค่ะอันนี้ก็จะมีเวทีมีคาราโอเกะให้ลูกค้าร้องได้
ครับ
อ๋ออันนี้คือให้ลูกค้าร้องได้ด้วย
นะคะ ค่ะใช่คือแต่ละห้องเนี่ยเราก็จะมีเซตคาราโอเกะให้ลูกค้าสามารถจะร้องเพลงได้ทุกห้องค่ะ
นี่
ค่ะ
วอร์มเสียงก่อนเดี๋ยว
อยากวอร์มก่อนเลย
นี่ก็จะเป็นโซนด้านหลังนะคะด้านหลังเนี่ยเราก็จะมี
ค่ะ โอ้ใหญ่มากข้างหลัง
เป็นห้องจัดเลี้ยงใหญ่นะคะสำหรับว่ามีงานเลี้ยงอย่างเงี้ยค่ะประมาณ100
ค่ะ
กว่าท่านขึ้นไปเราก็จะมีห้องใหญ่ให้บริการอยู่ด้านหลังแล้วก็เราจะมีห้อง
อ๋อ
VIP เล็กอยู่ 4 ห้อง
ค่ะ ค่ะ
ก็รับแขกตั้งแต่ 10 20 30 ท่านนะคะห้อง VIP
ก็เป็น private zone ไปเลย
ก็จะ เป็น private ค่ะสำหรับจัดงานเลี้ยงงานสังสรรค์งานกรุ๊ปเฉพาะบุคคลอะไรอย่างเงี้ยค่ะงานวันเกิดก็จะเข้าห้อง
ค่ะ อ๋อ
VIP ไปนะคะ
อ๋อ
อยากเห็นแล้ว
ค่ะ
อยากเห็นแล้ว
ค่ะ
ก็คือทำทั้ง wedding event
ค่ะ
จัด
ใช่ก็มีบางท่านก็สามารถจะมาเช่าเพื่อจัดอีเวนต์ได้เพราะว่าของเราเนี่ยอยู่ริมถนนแจ้งวัฒนะนะคะเพราะบางท่านเนี่ยอาจจะทำอีเวนต์พวกโชว์รถโชว์อยากจะมีจัดงานแสดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ใช้พื้นที่ได้
ได้หมด อืม อืม งานสัมมนาจัดได้ไหมคะ
ได้ค่ะสัมมนาเราก็จัดให้ได้
สัมมนา ก็จัดได้นะคะ
สัมมนานะมอเกริก
ใช่
งานเลี้ยง
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าเราเป็นอาหาร ที่ทำเองอยู่แล้วนะคะเพราะนั้นงานสัมมนางานเลี้ยงเราก็ถนัดด้านนี้อยู่แล้ว
อาหารนี่คือจะเป็นแบบอาหารไทยป่ะคะหรือว่า
อาหารไทยจีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นหลักค่ะ
จีน
อาหารที่แบบทานง่ายอะค่ะทานที่แบบทานได้บ่อยๆ ช่วงนี้เราก็ ถ้าลูกค้าจองมาแล้วก็จะไม่คิดค่าห้องไม่คิดค่าเปิดขวดนะคะสามารถเอาแอลกอฮอล์เข้ามาได้ด้วยนะคะ
อื ม โห เป็นโปรโมชั่นที่เร้าใจมากๆค่ะ
ใช่ นะห้องเท่านี้ถ้าไปร้านอาหารอื่นเนี่ยเขาอาจจะคิดค่าห้องอย่างที่หลีเคยไปเนี่ย
ค่ะ
1,500ประมาณไซส์เนี้ย
อืม
นะไม่มีคาราโอเกะด้วยแต่ของเรามีคาราโอเกะให้ร้องเพลงได้ด้วยนะคะ
อันนี้ลูกค้าอยู่ได้ถึงกี่โมงอะคะ
ก็ประมาณถ้าช่วง 11 โมงก็จะอยู่ได้ถึงประมาณบ่าย 3อะไรอย่างนี้
บ่ายสามแล้วเป็นเลี้ยงเย็นนะคะถ้าสมมติว่าเลี้ยงเย็น
ถ้าเลี้ยงเย็นก็ประมาณบางท่านก็จะเข้าเร็วสัก5 โมงก็อยู่ได้ถึงร้านปิด
ค่ะ อ๋อร้านปิดกี่โมงคะ
ค่ะ ประมาณ 4 ทุ่ม
สี่ทุ่มอย่างนี้งานแล้วเลี้ยงรับปริญญาอะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน
ค่ะ โอ้นี่มาบ่อยมากรับปริญญาค่ะอย่างวันเกิดเนี่ยเรามีถ้าจองล่วงหน้ามาเรามีเค้กให้ด้วยนะ
มาบ่อย ค่ะ ว้าวโอ้โ
โอ
เรามีเค้กวันเกิด 1
้ยใครอยากได้เค้ก
ห
ปอนด์ให้
วัน
โปร
ด้วย
เกิด
โมชั่นคือสุดจริงๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ เนี่ยโอ้อย่างวันเกิดเนี่ยใช้ห้องฟรีแอลกอฮอล์เข้าได้นะคะแล้วก็
สนใจ ติดต่อได้เลย ค่ะ เข้าได้
ชอบตรงนี้แหละ
มีเค้กวันเกิดให้ด้วยนะคะ
ใช่โอ้โหโปรโมชั่นแบบเร้าใจสุดๆเลยอ๋อ
ค่ะ
โอเคค่ะ แล้วตรงโซนด้านเนี้ยค่ะ
โซนด้านนี้ก็ พอดีมีคนเช่าทำ
เช่า คลินิกนี่คลินิก
คลินิกเสริมความงามใช่ใช่ค่ะบางส่วน
คุณหลีนี่คือ รับทำบ้านด้วยใช่ไหมคะอันนี้ที่เคยที่บอกไว้ตอนที่นั่งคุยกันเนาะก็คือ
ใช่ใช่ ค่ะ ค่ะ
มาเข้ามาคุยได้ติดต่อได้แล้วก็อยากจะไปสร้างตรงไหน
ค่ะ ใช่ก็อันนี้จะเป็นบ้านแบบสร้างเหมือนรับสร้างบ้านเลยจะไม่ใช่
อ๋อ รับสร้างบ้านไม่ใช่น็อกดาวน์ใช่ไหมคะอ๋อเป็น
ยกไปไม่ใช่อันนี้จะไม่ใช่น็อกดาวน์
อู้ ดีเหลือเกินถ้ามีคนอยากได้สไตล์แบบบ้านไทยไม้สักทองแท้นะคะย้ำว่าทองแท้ติดต่อได้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
หลีเขารับสร้างบ้านด้วยไม่ใช่ว่ามีร้านอาหารเดียว
ยินดีค่ะ
ก็เราก็มาชมโอ้อาณาจักรที่ยิ่งใหญ่มาแล้วก็ แต่ว่าเห็นเมื่อกี้แว่วๆมาได้ว่ามีอีกสาขาหนึ่งใช่ไหมคะ
ค่ะ
ที่วิภาวดี
วิภาวดีนะคะ
วิภาวดีพาเลท
วิภาวดีพาเลทจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนถ้ารอบหน้ามีโอกาสก็จะอาจจะขอรบกวนหลีเข้าไปดูที่นั่นสักได้ไหมคะ
ค่ะ ยินดีค่ะยินดีค่ะ
โอเคก็วันนี้ก็รบกวนเวลาอันมีค่ามากแล้ว
โอ้ยินดีมากเลยค่ะสำหรับมอเกิดค่ะค่ะมาได้ตลอดค่ะค่ะ
ศิษย์เก่ามอเกิกเรา ยิ่งใหญ่เยี่ยมที่สุดงั้นก็ขอบคุณมากนะคะที่วันนี้เปิดโอกาสให้พวกเรามาเยี่ยมชมที่นี่ค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ ได้ขอบคุณค่ะ
แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะกับรายการมอเกิกพบศิษย์เก่าอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยถ้าชอบก็ เป็นกำลังใจให้หน่อยแล้วก็มีคำถามอะไรหรืออยากขอโปรโมชั่นพิเศษพิเศษก็เดี๋ยวติดต่อหลีได้เลยเดี๋ยวเราติดต่อ
ค่ะเชิญได้เลยค่ะสำหรับศิษย์เก่ามอเกริกค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้ก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์นะ